สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตข่าวสารอัปเดตคิวงาน บอยศิริชัยโพสต์แต่เช้า พระอาทิตย์ขึ้นที่หัวหินกับอรดี แล้วก็ใส่อีโมจิ love ๆมาให้สองดวงหวานกันแต่เช้าเลยนะคะ ห่างกันแค่วันเดียว แม่แม่เม้นแซวกันเลยทีเดียว แจกความรักกันแต่เช้า อัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนและบอสบอย มาดูคิวงานของซอแอนกันบ้างนะคะ วันนี้มี สอง คิวงานด้วยกัน งานแรกก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตกระทิงแดง ตลาดวังน้อย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานแรกซอแอนขึ้นเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จบจากงานแรกก็ต้องวิ่งกลับเข้ากทมนะคะ มางานที่สอง ร้านอีสานลำเพลิน เตาปูน เขตบางซื่อ กทมค่ะ ท่านใดสะดวกก็เดินทางไปให้กำลังใจใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ใครอยู่แถวอยุธยาก็ไปให้กำลังใจงานคอนเสิร์ตกระทิงแดง ใครอยู่แถวเตาปูนบางซื่อก็มาให้กำลังใจที่ร้านอีสานลำเพลินได้นะคะ มาดูคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันบ้างนะคะ วันนี้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ใจเกินร้อยทำการแสดงที่วัดป่าบ้านดงมัน ตำบลหนองม่วง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ใครที่อยู่แถวมหาสารคาม มาม่วนมาสนุกกันได้นะคะ ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปีหมอลำใจเกินร้อย ก็ยังคงม่วนอย่างต่อเนื่อง ใครที่มีฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่าลืมพกติดตัวไปด้วยนะคะ ที่เดินทางไปได้ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนและบอสบอยกันด้วยสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีบอยศิริชัย ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ